อารยธรรมความรุ่งเรืองสมัยละโวธานีนะครับที่นี่แผ่นดินลพบุรีของเรามีอายุยืนยาวกว่าพันปีแน่นอนครับวันนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นคือพระปรางสามยอดที่เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นและรู้กันว่าคือจังหวัดลพบุรีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปีนี้นะครับที่บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นจุดด่านแรกที่หลายๆท่านนะครับฝากรถและจะเดินผ่านเข้ามาและจะพบความยิ่งใหญ่บริเวณแห่งนี้เป็นครั้งแรกของการจัดงานทั้ง สามสิบหก ปีเพราะว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันสรรสร้างบริเวณนี้ให้สุดยอดอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนนะครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ อยากให้ท่านได้เล่าเรื่องราวของจุดนี้บริเวณนี้ที่มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นในครั้งแรกของการจัดงานแผ่นดินครับ
ครับ งานครั้งแรกเนี่ย คือพวกเราได้รวมตัวกันแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าเราจะต้องสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับจุดนี้เพราะจุดนี้ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
เขาเรียกแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรีที่สำคัญ
ครับ ครับ
แต่ว่าความสำคัญนั้น เมื่อมีงานแผ่นดินแล้วไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
พวกเราก็เลยจุดประกายพวกเรา และโดยเฉพาะพวกเรานั้นตั้งใจ เราบ้านเกิดเราว่าต้องทำสร้างความอลังการให้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
โดยเฉพาะพระปรางสามยอดนั้น ท่านจะรู้ว่าเป็นมรดกที่สำคัญ
ครับ
น่าจะเป็นมรดกต้องนานแล้ว
ครับ
เราจะมุ่งตรงนั้นให้ได้ว่าเป้าหมายสุดของเราคือต้องเป็นมรดกให้ได้
ครับ
เพราะนั้นแล้ว จึงขอขอบคุณผู้สนับสนุนงานนี้นะครับ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเราเองนั้นงบประมาณนั้นไม่ได้รับจากจังหวัดหรือจากราชการ
ครับ
เราเพียงแต่ว่าเราจากเอกชนแล้วก็พวกเราล้วนๆ
เนี่ยบินมาจากฝรั่งเศสอ่ะ ครับ
เราสู้กันด้วยใจนะครับ เรารักแผ่นดินเกิดของเรา เพราะนั้นแล้วงานนี้ท่านมาชมได้มาเที่ยวได้ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะพวกเรานั้นทำงานด้วยความจริงใจและรักบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ครับ ด้วยจิตศรัทธาอันยิ่งใหญ่แรงกล้านะครับเหนือยิ่งสิ่งอื่นใดสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้จะเทิดพระเกียรติด้วยการสรรสร้างพระปรางสามยอดให้สว่างไสวสวยงามดุจสวรรค์กิจกรรมทั้งนะฮะวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ครับสำหรับวันที่ เก้าถึงสิบแปด นั้นกิจกรรมสำคัญก็คืองานแสงสีเสียงนะครับ
ครับ
ท่านจะพบกับว่า ท่านจะเห็นว่าพระปรางสามยอดนั้นเด่นเป็นสง่านะครับ
ครับ
แล้วก็ส่องสว่างไสว
ครับ
นะครับ ทั่วปัตตภีนะครับ เฉพาะไม่เฉพาะลพบุรีนะครับ ท่านมาเห็นแล้วท่านท่านจะต้องทึ่งนะครับ
ครับ
และท่านจะชมต่างๆ กิจกรรมแสงสีเสียงแล้วก็ระบำลพบุรีนะครับ ระบำลพบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นระบำที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม ครับ
ซึ่งมีมีมาแล้วร้อยกว่าปี
ครับ
ท่านจะได้เห็นว่างานนี้เราสรรสร้างแล้วทำเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีการประกวดเทพีหรือของพระปรางสามยอดเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ให้กับบ้านเราครับ
ครับ เทพีพระปรางสามยอดสวยงามตอนนี้มีผู้สมัครมาแล้วอย่างคึกคักนะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยแล้วก็มีรางวัลมอบให้ที่นี่ก็จะมีชีวิตชีวาในทุกค่ำคืนของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่น่าสนใจที่ร้อยดวงใจรวมกันนะครับหลายภาคส่วนและโดยเฉพาะทางสื่อสารมวลชนในจังหวัดลพบุรีด้วยภาคเอกชนหลายภาคส่วนนะฮะรวมกันจัดบริเวณตรงนี้ย้ำฝากอีกครั้งครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็มาใช้ให้ได้ถ้าไม่มาแล้วท่านจะพบความผิดหวังนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านต้องมานะครับพระปรางค์สามยอดยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ
มาแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปีนี้นะครับ เก้าถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ไม่ควรพลาดแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรีมาถ่ายภาพสวยแสงไฟสีเสียงโอ้โหสุดยิ่งใหญ่อลังการและมีการเอ่อเรียกว่ามีการแสดงต่างๆมีการประกวดต่างๆคลึกคลื้นในทุกค่ำคืนทีเดียวขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วมานะครับ